เอาล่ะกลับเข้าสู่สยามเด็กเล่นของเรา
เป็นอะไร
เลยดีใจเลยจะได้ฟังน้องๆเขาร้องสดสักครั้งแรกในชีวิต
แล้วเห็นกันจัดๆตรงนี้เลยนะ
ใช่แล้วนะฮะ
นี่ จับตัวยากนะ4 คนเนี้ย
ไม่ธรรมดา
นี่คือแบบ4 คนที่แบบเขาคัดแล้วก็เฟ้นมาแล้ว
ใช่แล้ว
ว่าไม่มีงานวันนี้ <laughs> ว่าง นะครับ
ดูเหมือนประกวดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะอ่ะแน่นอนเลยครับอย่างที่บอกไปนะครับเราจะมีนะครับผมเพลงสดๆเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องด้วย
ใช่แล้วนี่คือซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากน้องวงออกัสนะครับซึ่งวันนี้จะเล่นให้กับน้องๆและก็คุณผู้ชมทั้งประเทศครับได้ฟังพร้อมๆกันแต่จะเป็นเพลงอะไรนั้นน้องพร้อมอยู่แล้ว
ได้เลยครับ
ขอเสียงปรบมือกับออกัสดังๆเลย
วันหนึ่งที่รักทำเราให้เจ็บ ต้องจากกัน สุดท้ายต้องกลายเป็นฉัน ที่เสียใจ เฝ้าคิดทบทวนทุกอย่าง ที่ผ่านมา ไม่เหลืออะไรคว้า เก็บมาไว้ในใจ ที่เคยคิดว่ารักเท่านั้นที่จะพาเราไป ถึงฝัน ในวันนี้เมื่อฉันได้รู้จึงยอมและพร้อมทำใจ ว่ารักไม่ใช่ทุกอย่าง เสมอ รักมันไม่ใช่เธอ ฉัน หรือว่าใคร รักไม่ใช่ความสุข ในบางครั้ง รักไม่ใช่ความหวัง ในวันที่ฉันและเธอต้องจากไป รักไม่เคยพาเราไปไกลยังคงรั้งและดึงเราไว้ อยู่อย่างนั้น ชีวิตฉันมีความสุข ก็เพราะรัก บางครั้งไม่ยอมหยุดพัก เมื่อรักไม่เคยรอใคร ค่ำคืนที่ฉันว่าเว รำเรียกหา ว่ารักทำไมไม่มา กลับเดินหนีฉันไป ที่เคยคิดว่ารักเท่านั้นที่พาเราไป ถึงฝัน ในวันนี้เมื่อฉันได้รู้จึงยอมและพร้อมทำใจ ว่ารักไม่ใช่ทุกอย่าง เสมอ รักมันไม่ใช่เธอ ฉัน หรือว่าใคร รักไม่ใช่ความสุข ในบางครั้ง และรักไม่ใช่ความหวัง ในวันที่ฉันและเธอต้องจากไป รักไม่เคยพาเราไปไกลยังคงรั้งและดึงเราไว้ อยู่อย่างนั้น โอ้ เคยวาดฝันพรุ่งนี้ว่ามันจะดีถ้ามีรักมา ในวันนี้เมื่อมีน้ำตาจึงรู้ว่ามันไม่ใช่ คำว่ารักที่หวังไม่เห็น แล้วทำไมไม่เป็นฉันนั้นในวันนี้ชีวิตของฉันจะเป็นเช่นไร เมื่อรักไม่ใช่ ทุกอย่าง เสมอ รักมันไม่ใช่เธอไม่ใช่ฉัน หรือว่าใคร รักไม่ใช่ความสุข ในบางครั้ง และรักไม่ใช่ความหวัง ในวันที่ฉันและเธอต้องจากไป รักไม่เคยพาเราไปไกลยังคงรั้งและดึงเราไว้ รักให้เรามาตั้งเท่าไรแต่สุดท้ายก็เอากลับไป รักไม่เคยพาเราไปไกล ยังคงรั้งและดึงเราไว้ อยู่อย่างนั้น อยู่อย่างนั้น อยู่อย่างนั้น
โอ้โห เพราะรักไม่ใช่ทุกอย่าง
<laughs> จำได้แล้วจำได้แล้ว
เสมอ
ไม่มา
รักไม่ใช่ฉันไม่ใช่เธอไม่ใช่
อารมณ์หนักอารมณ์ต้องถึงกว่านี้อารมณ์ถึงกว่านี้
เอาไป เฮ้ยแต่เพลงนี้
<laughs> อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
ฟังแล้วมันจี๊ดใจจอดมาก
มันคือเป็นนิยามความรักนะอีกหนึ่งอย่างที่เราว่ารักไม่ใช่ทุกอย่างจริง
ใช่
ให้น้องพีทพูดดีกว่าว่าจริงๆแล้วที่พี่สองคนฟังเนี่ยมันอาจจะลึกซึ้งไป
เออ ครับ
น้องพีทลองพูดความหมายของเพลงนี้ฟังชื่อเพลงคืออะไร
ชื่อเพลงว่ารักไม่ใช่ทุกอย่างครับก็ตามนั้นเลยก็คือบอก
บอกถึง
อืม
ถึงความรักที่จบลงไปแล้วก็คือเหมือน
ครับ
วันหนึ่งเราเคยคิดว่ารักมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอถึงวันหนึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยเราก็เลยทำใจว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างอะยังไงชีวิตเราก็ต้องเดินต่อไป
อืม เออเห็นไหม
คือน้องๆวัยรุ่นหลายต่อหลายคนรู้สึกว่าถ้าเกิดอกหักถ้าเกิดโดนทิ้ง จบแล้ว
ใช่
ชีวิตฉันพังแล้วฉันไม่เรียนแล้ว
เออ ก้าวต่อไปไม่ได้
ฉันไม่เรียนฉันหมดสิ้นทุกอย่างฉัน หันไปพึ่งสิ่งไม่ดีหรืออะไรก็ตาม
เออนะฮะ
จริงๆแล้วเพลงนี้ก็จะบอกกันว่ามันไม่ใช่
ครับ
มันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตครับยังมี
แต่ว่ามันบางทีมันก็มีทั้งสุขบ้างแล้วก็ทุกข์บ้างปะปนกันไปนะครับนี่
ใช่
ใช่แล้ว
คือเพลงใหม่ล่าสุดซึ่งแน่นอนครับว่าอีกไม่นานจะได้ฟังอีกหลายๆเพลงด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
ถามนิดนึงสิว่าต่อไปเนี่ยจะออกมาเป็นปล่อยมาเป็นทีละซิงเกิลหรือปล่อยมาทั้งอัลบั้มเลยครับ
อืม
ไม่บอก
ก็คิดว่า เอาก็ปล่
เป็นความลับทางราชการ
นะฮะ
อยมาทีละก็มีซิงเกิลที่แบบเราภูมิใจเสนอเหมือน
เอ
ครับ
กันนะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยออกมาแล้วก็จะมีอัลบั้มเต็มในเดือนพฤศจิกายนนี้
อนะครับ
โอเคครับทั้งหมดติดตามได้ที่ไหนสำหรับออกัส
ก็
Facebook ของพวกเราก็ได้
จะมี Facebook ครับผมเข้าไปที่ August
August Band Room
ใช่ครับแล้วก็อย่างเพลงรักไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าไปฟังอีกก็ถ้าเข้าไปใน YouTube ก็ได้นะครับจะมี
ถ้าอยากเข้าไปฟังเวอร์ชั่นที่ดนตรีเพราะๆนะ
โอ้ยเพราะ
เฮ้ยนี่ แหม
พอดี
นี
ถ่อมตัว
วันนี้มือ
่
อีกแล้ว
กีตาร์ไม่มาฮะ
เออ
เฮ้ยเพราะ
เพราะดี
เข้าไปใน YouTube ได้เลย
เข้าไปใน YouTube ก็ search channel ของเราครับชื่อว่า August Band TV ครับผม
เอา MV เสร็จแล้วเหรอครับ
เป็นเหมือนกับวิดีโออัดตอนซ้อม
อ๋อ
อ๋อ เอาไปอีกบรรยากาศนึงไง
เอ้ยอยากดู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 
เอออย่างนั้นไงนะฮะ
เพราะเหมือนกันเพราะเหมือนกัน
นะครับถ้าเกิด
ครับ
search หาใน YouTube ให้พิมพ์คำว่าอะไรถึงจะเจอ
พิมพ์ว่า August Band TV
ออกกัสแบนทีวีขึ้นมา
อันนี้ก็คือเจอเลย
ครับผมก็จะเจอข่าวอัปเดตของพวกเราหลายๆข่าวแล้วก็จะมีคลิปเพลงนี้ด้วย
เลยใช่ไหม ครับ
ครับผม
โห
คลิปหลุดคลิปหลุดมา
นี่พี่เลยก็คิดแต่อย่างเงี้ย
อ่ะก็คลิปหลุดมาเขาตั้งใจจะหลุดมาให้น้องๆได้ฟังไง คุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณออกัสด้วย
ใช่
ติดตามไว้ในส่วนของช่อง
ครับ
True Music ของเรานะครับเพลงทุกเพลงของน้องๆความตั้งใจทั้งหมดของน้องจะถูกถ่ายทอดผ่านที่นี่แน่นอนรวมไปถึงหนังเรื่องใหม่ล่าสุดชื่อเรื่องว่า
เพื่อนไม่เก่าครับ
เพื่อนไม่เก่าครับ
เพื่อนไม่เก่า
เพื่อนไม่เก่านะฮะ
ติดตามได้ออกัสเล่นหมดเลย
ใช่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นเรื่องหน้าฝากไว้นิดนึง
ไอ้บอกไป
เออผมรู้พี่อยากบอก
พูดเลย
เปลี่ยนเป็นพี่สองคน
ได้ครับเดี๋ยว
ได้ครับผม
ครับ
ต้องไปบอกเสียเขา
อ๋อบอกเสี่ยเจียม
สหมงคล
นะครับผม
ฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนล
ถ้าเสี่ยดูอยู่ตอนนี้นะครับผมพอเล่นได้ครับอ่ะมาอารมณ์ inner มา
เสียสวัสดีครับ เฮ้ย รักไม่ใช่ทุกอย่าง
มา
มาเลยเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมสั่งได้
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเบรกหน้าเจอเราสองคนต่อแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวออกัสต้องไปปฏิบัติหน้าที่ต่อ
แน่นอน เดี๋ยวให้น้องพักผ่อนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณออกัสด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณครับ เอาล่ะตอนนี้เราไปฟังหนึ่งเพลงก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ได้เลยนะครับผมอาจจะเพลงอะไรนั้นไปติดตามชมได้เลย
สิ่งที่อยู่ข้างใน
ครับหัวใจหรือเปล่า
เดี๋ยวกลับมา สักครู่ครับ
ครับ